สุขาดีมีความสุข
เย้ ที่นี่ โรงเรียนเสรี-สมใจ
อำเภอหนองปรือ
จังหวัดกาญจนบุรี
เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อนเปิดเทอมกันนะคะ
โชกกระปกคือผมเอง โชโครกคือผมเองสาวคนนั้นที่ผมเล็ง เขาไม่ตอบจนผมเซ็งโชกกระปกคือผมเอง
อุปกรณ์พร้อม
ตอนนี้ห้องน้ำพร้อมใช้แล้วค่ะ
ห้องน้ำของเราสะอาด สะอาด
ห้องน้ำของเราสะดวก ห้องน้ำของเราสบาย แถมถูกสุขลักษณะ ห้องน้ำของเราสวยงาม สุขาดีมีความสุข เสรี-สมใจ เฮ้ บ๊ายบาย
En la cara.